ค่ะกับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับเจ้คำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้เจ้คำสามตัวเต็งก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับน้องแป้งค่ะ แต่ว่าน้องแป้งนี่เพิ่นก็ให้แม่เพิ่นเว้าแทนเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้อยู่เนาะค่ะ เพิ่นก็โทรศัพท์มาบอกเนาะค่ะ เพราะว่าน้องแป้งนี่เพิ่นก็เป็นคนฝันแม่นค่ะท่านผู้ชม เพิ่นฝันว่าปีงจับเนาะค่ะ ฝันเห็นปีงจับขาเนาะค่ะ ค่ะ ความฝันของน้องแป้งสิเป็นจังไดเพื่อจะให้แนวทางเขาจังไดเป็นไปเป็นมาแนวใดก็เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาค่ะเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของน้องแป้งพร้อมกันค่ะ
สวัสดีค่ะแม่แป้ง
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะกับสวัสดีค่ะแม่น้องแป้งค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะมาติดตามแนวทางความฝันกับแม่แป้งอีกคือเก่ารอบนี้เป็นความฝันของน้องแป้งเนาะคุณแม่เนาะ
แม่น
ค่ะได้ยินว่าน้องเพิ่นฝันแล้วก็เลยฟ้าวมาติดตามค่ะ
จ้า
น้องเพิ่นฝันว่าจังไดคุณแม่งวดนี้
เพิ่นฝันว่าเหมือนว่าเพิ่นมาบ้านเฮานี่ล่ะเนาะอันย่าเพิ่นแบ่งนาให้เพิ่นก็เลยไปดำนาเพิ่นว่า
ค่ะ
น้ำก็เพียงกลางแข้งนี่ล่ะเพิ่นว่า
ค่ะ
ดำไปอันลงได้สักพักปิงก็มาจับเพิ่น
ค่ะ
จับอยู่อันในอันนี้ล่ะ
จับใส่
จับใน <laughs> แม่นสอง
ในดังตีนเพิ่นนี่บ่ อืมค่ะ
อืม
สองโตจ้ะ
ค่ะ
เพิ่นก็ว่าอู้ปิงปิงบัดนี้เพิ่นก็เอามือเพิ่นอันนี้ออกเนาะปิงน่ะก็บ่ออกเด้เพิ่นน่ะปิงสองน่ะ
บ่ออกเลย
ค่ะ
อืมจับอยู่ในเลือดเต็มเพิ่นว่า
จักตู
สองตัว
อืมค่ะ
บัดนี้เพิ่นก็ให้ที่เนาะว่าปิงจับเพิ่นอัน
ค่ะ
ค่ะ
ดึงออกมันก็จับคือเก่าเพิ่นน่ะดึงออกเพิ่นก็ย้านนะสั่นเพิ่นว่า
เพิ่นย้านเนาะ ค่ะ
ค่ะ
เลือดก็ไหลเลือดมันอันเหมือนว่าดึงออกแล้ว มันมีเลือดมันก็เอาเขาไปอีกเพิ่นว่าปิงน่ะ
อื
อ๋อเพิ่น
ม
บ่ยอม
ก็บ่ดึง
แต่
ออก
แม่นแต่ว่าเพิ่นก็บ่อันอิหยังเพิ่นก็ให้ฮ้องให้ว่าปิงจับนั่นล่ะค่ะ
ค่ะ
ตัวใหญ่บ่ค่ะ
ใหญ่ปิงใหญ่เด้เพิ่นว่า
ปิงขาวใหญ่
ปิงไง
แม่นปิงแบบเหมือนปิงขาวตัวใหญ่น่ะเพิ่นว่า
อืม
มันจับเพิ่นมันก็ออกไปแล้วดึงออก เหมือนว่าข่อยอันแม่นี่ล่ะเพิ่นว่าดึงออกให้เพิ่นว่าแบบคีบออกมันก็
อืม
ค่ะ
เขาไปจับอีกเพิ่นว่าเลือดก็เต็มตีนเพิ่นว่า
เพิ่นเห็นเลือดเพิ่นก็ย้านบ่
แต่ว่าเพิ่นบ่บ่แบบบ่มีเลขมีแต่ฝันเห็นปิงจับ
อืมฝันเห็นปิงกับ
แล้วก็ดำหน้านะบัดนี้เพิ่นเพิ่นฝันสั้นๆนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็ให้จนว่าน้ำตาเปียกหมอนเด้หูเมืองขึ้นมานะ
โอ้เพิ่นย้านปิงแฮง
ค่ะ
ปิงก็โตใหญ่เด้แม่
แต่ว่า ฝันครูเที่ยวเพิ่นสิมีเลขติดมานำเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
แม่นอันนี้บ่มีเหมือนว่า
ค่ะจน
เพิ่นให้ปริศนาเอาเนาะ
มันเพิ่นก็เพิ่นก็บอกว่าแปดสองพ่อแม่ เพราะว่า
ปิงสอง
ปิงมันสองตัว
แล้วก็
ค่ะ
บัดนี้มือก็จับเนาะ
ปิง
ค่ะ
อืม
อันคือว่าหาแปดสองบ่เพิ่นว่าเพิ่นแปลให้แม่นะ
โอ้สามโตวเพิ่นแปลให้ห้าแปด
ค่ะ
แม่น
สองอ๋อ
แปดสองเนาะ
บัดนี้คันว่าปิงเนาะจับก็เจ็ดแปดบ่ปิงจับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
จับก็เจ็ดนะเพิ่นแปลให้สองสองขุม
ค่ะเพิ่นแปลให้เจ็ดแปด
ค่ะ จับเพิ่นก็ตีเป็นน้ำเจ็ดเนาะ
เพิ่นกับแป้งเพิ่นว่าเพิ่นกับแป้งบ่แม่นเหมือนว่าแปดเจ็ดแปดบ่เพิ่นว่า
ค่ะ
ค่ะ
ลองลองเบิ่งเพิ่นว่า
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าตัวนี้คือบ่มีตัวเลขเพิ่นแปลให้แม่ได้นี่
ค่ะ
อืม
เพราะว่าฝันเกี่ยวแต่กับปิงปิงกับแปดเพิ่นว่าแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
มันมาจับกับเจ็ดแล้วก็มันสองตัวกับแปดสองสองแปดเนาะ
ค่ะ
มือคือว่าแม่เนี่ยเอามือออกมันก็บ่ออกก็ไปจับคือเก่าอาจจะมีเจ็ดบ่เพิ่นว่าเจ็ดแปด
ค่ะ เอาออกกระจับอีก
แม่น
ค่ะ
อื
เพิ่นได้กันเป็นเจ็ด
ม
แม่นค่ะ
ค่ะ จับเนาะ
ค่ะ
เพิ่นก็ฝันว่าย่าเพิ่นแบ่งนาให้บ่
แม่นค่ะเพิ่นก็เลยเฮ็ดกับแฟนเพิ่นนะในความฝันนั่นเฮ็ด
ค่ะได้ไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนา
แม่นไปดำแล้วเพิ่นว่าดำไปดำมาปิงตัวบักใหญ่มาก่อเนาะมาจับเลยเด้อเพิ่นว่า
ค่ะ
อันที่ย่าเพิ่นผู้เพิ่นแบ่งนาให้เพิ่นเสียชีวิตหรือยังค่ะ
มีแต่เลือดอยู่ ยังจ้ะ
ยังเป็นคนอยู่เนาะ
อืม
อายุย่าเพิ่นกันสี่สิบสามปี
ค่ะ
อ๋อค่ะ
เราบ่ทันได้แก่เด้ย่า
ที่เพิ่นแบ่งให้
ในความฝันน่ะเพิ่นเห็นย่าเพิ่นบ่
เห็นเหมือนว่าไปเฮ็ดนานี่ล่ะ
อื
ค่ะ
ม
ไปเฮ็ดนาย่าเพิ่นก็เห็นว่าแบ่งนาให้เฮ็ดเราก็ดำนาของเราอะนะแต่
ค่ะ
อืม
ว่าปิงจับนี่ก็พักซอยกันนะออกมันก็บ่ออกปิงนั่นเพิ่นว่า
ค่ะ
ค่ะ
อันปิงมันก็เขามาจับคือเก่านะค่ะ
เอาออกแล้วก็เขามาอีก
แม่นเหมือนมันมันจะจับเพิ่นน่ะมันมีแต่เลือดที่เต็มมันว่ามันดูดกินเลือดเนาะ
อื
ค่ะ
อืมค่ะ
ปิงตัวบักใหญ่
ม
ปิงกับปิงใหญ่เนาะ
นะ อืมเพิ่นก็เลยแปลให้ว่าแปดสองกับเจ็ดแปดแล้วล่ะเพิ่นว่าเนาะ
จับก็จับมองเดียวกันเลยบ่ค่ะ
แม่นค่ะ
อ๋อ
ปิงก็จับบอกมันจับนั่นล่ะมันดูดเข้าไปนั่นก็ดึงออกมันก็เลือดจังซี่นะมันก็จับมานี่
ค่ะ
แต่ว่าผลสุดท้ายมันก็ออกคือเก่าหั่นนะ
ค่ะ
ปิงก็ออกแล้วเพิ่นก็ตื่นเพิ่นว่า
ค่ะ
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 อ๋อ
แต่ว่าแต่ในความฝันว่าออกแล้วก็จับออกแล้วก็จับจังซี่นะไห้
อืม
ค่ะ
จนว่าน้ำตาอันนี้เพิ่นว่าไห้อีหลีอหลอเด้เพิ่นว่า
ค่ะ
ค่ะ
ย้านนะ
อืม
ค่ะ
ก็ถือว่าเพิ่นฝันดีเนาะเพิ่นได้แบ่งให้แบ่งหน้าให้เฮ็ดเนาะ
แม่น
ค่ะ
แม่นในความฝันเพิ่น
ค่ะ ค่ะ
แต่เก่าเพิ่นสิฝันเห็นแต่
ฮะ
ผู้เฒ่าเนาะ
แม่น
บอกเลขเพิ่นมาเที่ยวนี้ฝันว่า
ปิงมาก่อมาจาก
ปิงจับค่ะ
แม่ก็เพิ่นก็ว่าบ่มีตัวเลขหรอกแต่ว่าเพิ่นตีจากฝันเนาะ
อืม
ค่ะ
เพิ่นก็บ่เคยฝันจักเทื่อแม่นบ่แนวนี้
เพิ่นก็ฝันอยู่เนาะค่ะเพิ่นฝันอยู่งวดบางหันเพิ่นก็ฝันเนาะแต่ว่าก็หลุด
ค่ะ
ค่ะ
ไปค่ะ
แต่ว่าก็บ่ได้ฝันว่าปิงจับเนาะ
แต่ฝันแต่เห็นตัวเลขเนาะคุเทื่อเนาะ
มีเที่ยวนี้ ค่ะผู้เทื่อเพิ่นก็ฝันเห็นแต่
ค่ะ
อันนี้ฝันเห็นว่าปิงตัวบักใหญ่เด้เพิ่นว่า
ตัวเลข ค่ะ
ค่ะ
คู่เที่ยวนั้นบ่ได้แปลยากเนาะ เป็นตัวเลขมาเลย
เอออันนี้เพิ่นแปลให้แม่เนาะอันนี้เพิ่น
ค่ะ
ค่ะ
ว่าปิงกับแปลจังซี่เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นฝันมื้อใดเพิ่นว่า
ฝันเมื่อคืนจ้ะ
ฝันคืนนี้เนาะ ค่ะฝันแล้วก็โทรมาหาแม่เด้อ
ก็บอกว่าข้อยฝันเมื่อคืนนี่ฝันว่าปิงมันกัดข้อยย่าข้อยแบ่งนาให้นะ
อืม
เพิ่นก็เฮ็ด แบ่งให้ผู้ละห้าไร่นี่ล่ะเพิ่นว่าในความฝันน่ะนะ
อืม
เพิ่นก็เฮ็ด
ค่ะ
บัดนี้ก็
ค่ะ
เหมือนว่าจ้างคนไปดำอิหยังเนี่ยแต่มันบ่จับเขาเจ้า
โอ้
ปิงน่ะมันมาจับเพิ่นแต่เพิ่นกับซอยกันเอาออกจั่งใดมันก็บ่ออกปิงนั่นมัน
จับ จับแต่เพิ่น
ค่ะ
ก็มาจับคือเก่าเพิ่นว่า
แต่ แต่คนอื่นก็หลายคนแต่มันบ่ไปจับ
แม่นแต่ว่าคนที่ฝันก็ก็ยังมีชีวิตเบิดเพิ่นว่า
ค่ะ
เพิ่นฝันน่ะนะว่าจ้างเหมือนว่าแม่ใหญ่นกอิหยังนี่ล่ะเพิ่นว่า
ค่ะ
เหมือนว่าคนงานไปดำหน้า
ค่ะ
อืม
ค่ะ
เพิ่นก็มีชีวิตอยู่เนาะพวกไปเป็นคนงานเพิ่นน่ะค่ะ
แม่นค่ะ บัดนี้ก็ไห้บ่ฮู้อยากอายไผแล้วเพิ่นว่าแนวย้านปิงเนาะ <laughs> ไห้
ค่ะ อืม
ในความฝันก็บ่อายไผเครื่องไห้เครื่องห้อง
ฮ้อง แม่นค่ะเพราะว่าย้านพากันซอยออกก็บ่ออกแม่ก็เอามือไปอั่นดึงมันก็ออกมาแล้วมันก็เข้าไปอีกเพิ่นว่า
ค่ะ อืม
มันก็จับหม้องเก่านั่นล่ะ
ค่ะ
ว่าบ่แม่นเลขแปดสองตัวเก่าอีกบ่เพิ่นก็ว่าเนาะ
อืม
ปิ
ค่ะ
อืม
งก็แปดแล้วเพิ่นว่าปิงสองตัว
เมื่อนี่ก็สิ
ค่ะ
ค่ะ
เนาะ
เป็นหาตัวเนาะ
เพิ่นก็เลยตีให้จั่งซั้นหา
ค่ะ
ห้าแปดสองเนาะ
แม่นค่ะ
เจ็ดแปดหรือว่าแปดเจ็ดแปดก็เพิ่มเติมเข้าไปก็คืออายุย่าของเพิ่นเนาะ
ลองเบิ่งเนาะค่ะ
สี่สิบสาม
แม่นค่ะ
ปีก็ให้โชคให้หมานกับน้องแป้งอีกเนาะ มีซ้ำนี่แม่นบ่คุณแม่ความฝันเนาะ
จ้า
จั่งใดก็ขอบคุณคุณแม่ที่แบ่งปันตัวเลขเนาะ
แต่ว่าแม่ยังบ่ฝัน <laughs>
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวก็รอติดตามตัวเลขความฝันของคุณแม่อีกเทื่อนึงเนาะ ตัวนี้เป็นความฝันของน้องแป้งเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ
แม่นค่ะ
ส่วนเมื่อวานที่ลงคลิปไปเป็นความฝันของน้องป๊อบเนาะคุณแม่เนาะ ก็ขอบคุณคุณแม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ
แม่นเพราะว่า ลูกบ่ได้อยู่บ้านเนาะค่ะเนาะ
ค่
ค่ะ
ค่ะ
ะ
จ้า
ค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ะ
ค่ะคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของน้องแป้งค่ะ น้องแป้งนี่เพิ่นฝันว่าย่าเพิ่นแบ่งหน้าให้เนาะค่ะ เพิ่นก็ได้ไปดำกับสามีเนาะค่ะ ดำไปดำหน้ากะมีปิงมาจับเนาะค่ะ ปิงจับน้องแป้งสองโตวเพิ่นว่าเนาะค่ะ เพิ่นกับปรากฏว่าแม่เพิ่นมาดึงออกให้เนาะค่ะ ดึงออกแล้วก็จับเขาอีกเนาะค่ะ ค่ะ ตัวเลขแนวทางเพิ่นให้มาเนาะค่ะ ตัวเลขของเพิ่นก็ห้าแปดสองเจ็ดแปดแปดเจ็ดแปดสี่สิบสามก็คืออายุน้องแป้งค่ะ อายุน้องแป้งก็สี่สิบสามปีค่ะ วันที่สิบหกตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โชคโชคมันมันดำดำด้วยด้วยเฮ่งเฮ่งปังปัง ไปกับความฝันของน้องแป้งค่ะ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทั้งบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เจ้คำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันไหมสวัสดีค่ะ